ไหมเล่าที่ดินเงินผ่อน แปดสิบสี่ งวด มันมีอยู่จริงนะแล้วเจ้าของไม่โกงหรอก แปดสิบสี่ งวดนี่คือ เจ็ด ปีผ่อนได้สบายๆเลยนี่ท่านผู้ชมดูนะ มีรั้วให้สี่ด้านอ่าบอกกันนะผ่อนได้สดได้ ถ้าสดเนี่ยนะหนึ่งไร่อ่าบอกกันนะว่าอยู่ที่โพธาราม ราชบุรีผ่อน แปดสิบสี่ งวดเนี่ยก็สบายๆเลยนะครับ เจ็ด ปี สด หกแสนห้าหมื่น เท่านั้น หกแสนห้าหมื่น มีรั้วให้สี่ด้าน แล้วก็มีไฟฟ้าให้แล้วก็มีประปาให้เพื่อนบ้านมีนะเต็มไปหมดเลยนะครับหนุนแท้งน้ำประปาอยู่แถวๆนี้นี่เองนะครับดูเพื่อนบ้านภูเขานี่รอบด้านเลยนะครับ หกแสนห้าหมื่นนี่สำหรับเงินสดนะ ถ้าผ่อนเนี่ยก็คือโทรมาคุยแล้วกันนะโพธารามหนองกวางเขาเรียกว่าตำบลหนองกวางไม่ไกลมาก เอาเบอร์ไปคุณนัชนนท์นะเบอร์แกนะ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม อีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า สอง นะครับแล้วก็ สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นี่อย่างแปลงนี้ก็ซื้อไปนะเขากำลังจะปลูกบ้านโอ้โหปลูกผลไม้งามมากเลยนะครับผมชอบสิโฉนดก็คุดแดงรั้วก็มีให้น้ำก็ไม่ท่วมประปาก็มีไฟฟ้าก็มีแล้วก็มาจากกรุงเทพก็ไม่ไกลใครจะไม่ชอบล่ะถ้าสนใจยังไงที่ดินเงินผ่อนแปดสิบสี่งวดก็โทรมาแล้วกันเนอะก่อนที่มันจะหมดไปแล้ว